ถ้าคุณมองเห็นอนาคตได้ คุณจะทำอะไร นี่คงเป็นพลังที่ใครหลายคนคงเคยอยากมีกัน แต่กลับกันชายคนนี้กลับเกิดมาพร้อมพลังที่สามารถมองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้สองนาที และเขาเนี่ยก็เอามันมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสนุกสนาน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันเนี่ย ผมก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ย ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Next ได้เลยครับ คุณเคยเห็นนักมายากลที่น่าทึ่งที่อยู่ตามสถานที่หรือท้องถนนกันบ้างไหมครับ ถ้าผมบอกว่าคริสจอห์นสันชายผู้นี้เนี่ยสามารถมองเห็นอนาคตได้จริง คงจะเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยาก และผมเนี่ยจะเล่าเรื่องราวของเขาให้ฟังกันนะครับ โดยคริสนะครับเขาเนี่ยทำงานเป็นนักโชว์มายากลอยู่ในลาสเวกัส แต่พอรายได้ไม่พอยาไส้เท่าที่ควร เขาเนี่ยจึงได้หาเงินตามคาสิโน และด้วยความสามารถของเขาที่มองเห็นอนาคตของตัวเองได้ถึงสองนาทีทำให้เจ้าของคาสิโนเนี่ยจับตัวเขาได้ยากยิ่งนักครับ เพียงแต่ในครั้งนี้เนี่ยมันต่างออกไป ในขณะที่คริสเนี่ยกำลังจะแลกเงินเพื่อออกจากคาสิโน เขาเนี่ยก็ได้เห็นอนาคตว่าชายที่ยืนอยู่ถัดจากเขากำลังจะปล้นเงินแล้วก็ยิงคนตายไปสองคนทำให้เขาเนี่ยเลือกจะหยุดชายคนนั้นไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้น และฝ่ายรปภของคาสิโนเนี่ยก็รีบวิ่งตรงเข้ามาหวังจับตัวคริสเอาไว้ครับ แต่ด้วยดวงตาของเขาที่มองเห็นอนาคตได้นั้น ช่วยให้เขาเนี่ยหลบหนีรปภที่มาจากทุกด้านไปได้อย่างชิวๆ โดยที่รปภเนี่ยไม่ทันเข้าถึงตัวเขาได้เลยสักคนเดียวจนกระทั่งคริสเนี่ยสามารถขโมยรถแล้วก็ขับหลบหนี แล้วก็สลัดการตามล่าได้สำเร็จครับ และในเวลาเดียวกันนะครับ แคลรี่ เอฟ บี ไอ สาวผู้สนใจคริสจอห์นสันเป็นพิเศษเนี่ย เธอก็ได้สงสัยว่าคริสเนี่ยอาจจะมองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้ เพราะเธอเนี่ยต้องการให้เขาช่วยตามหาอาวุธนิวเคลียร์ขนาด สิบ กิโลตัน ที่กำลังตกอยู่ในมือของผู้ก่อการร้ายที่ไหนอยู่สักแห่ง ทำให้เธอนะครับต้องสืบหาข้อมูลของคริสในสถานที่ต่างๆที่เขาเคยไปทั้งหมด จนกระทั่งเธอเนี่ยสืบไปเจอสถานที่ที่คริสเนี่ยอยู่ได้สำเร็จ แล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปหาคริสในทันทีครับ แต่มีหรือนะครับที่คริสเนี่ยจะไม่รู้ว่าเธอกำลังจะมา แต่เขาเนี่ยก็เลือกที่จะอยู่ต่อเพื่อดูอนาคตล่วงหน้าว่าแคลรี่เนี่ยจะมาหาเขาทำไม จนเขานะครับได้รู้ว่าเธอเนี่ยต้องการให้เขาช่วยค้นหาอาวุธนิวเคลียร์ให้ และถ้าเขาไม่ช่วยเนี่ยจะถูกจับเข้าคุกทันที เพียงแต่ไม่ใช่ว่าคริสเนี่ยไม่อยากให้การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นับล้านคนนะครับ แต่เขาเนี่ยเคยถูกทดลองตั้งแต่อายุสามขวบอย่างทรมาน และนั่นเองเนี่ยทำให้เขารีบเผ่นแนบหนีไป ก่อนที่แคลรี่และหน่วยสมทบเนี่ยจะมาถึงในทันท่วงที และในบ่ายวันต่อมาคริสเนี่ยก็ได้นั่งอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ ที่ที่เขาเนี่ยเจอสาวสวยในวันก่อน และเขาเนี่ยก็สนใจผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างมาก เพราะจิตใจของเขาเนี่ยสื่อถึงเธอตลอด อีกทั้งยังทำให้เขาเนี่ยมองเห็นอนาคตนานเกินสองนาที และแล้วในวันนี้เอง สาวสวยคนนั้นเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในร้านครับ และคริสเนี่ยก็พยายามดูอนาคตล่วงหน้า ว่าจะเข้าไปคุยกับเธอยังไงดีครับ แต่ก็ไม่มีทางไหนที่จะเข้าไปคุยกับเธอได้เลยแต่ไม่นานนักก็ได้มีชายแปลกหน้าเข้ามาคุยกับสาวสวย เพียงแต่เธอเนี่ยดูไม่ชอบใจชายแปลกหน้าเป็นอย่างมากที่ยังคอยตามเธออยู่อีก และนั่นก็ทำให้คริสนะครับได้เข้าไปขัดขวางให้ชายแปลกหน้าคนนี้เนี่ยได้ออกจากร้านไปได้สำเร็จและเขาเนี่ยก็ได้นั่งคุยกับสาวสวยคนนี้และทั้งคู่เนี่ยก็ได้เริ่มแนะนำตัวเองให้กันและกันฟังเธอนะครับแนะนำตัวเองว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าลิสและระหว่างที่นั่งคุยกันไปสักพักคริสเนี่ยก็ได้บอกกับเธอถึงเรื่องที่รถของเขาเนี่ยโดนขโมยไปและต้องรีบไปสถานที่หนึ่งลิสนะครับจึงได้ออกปากชวนคริสให้นั่งรถของเธอไปด้วยกันเพราะเป็นเส้นทางเดียวกันอยู่แล้วเพียงแต่เธอเนี่ยต้องแวะสถานที่หนึ่งก่อนแน่นอนว่าคริสเนี่ยไม่ปฏิเสธอยู่แล้วเขาเนี่ยต้องการที่จะอยู่กับเธอให้มากกว่านี้ และเมื่อทั้งคู่เนี่ยครับได้ออกเดินทางกันไปสักพักแล้วแคลรี่เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในร้านเพื่อตามหาคริสจนได้ที่อยู่ที่เขาเนี่ยกำลังจะไปต่อแต่แล้วลูกน้องของแคลรี่เนี่ยก็ได้บอกเธอว่าหัวหน้าคาสิโนเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วนั่นนะครับทำเอาแคลรี่เนี่ยฉุกคิดขึ้นได้ว่ามีคนที่ตามล่าคริสอยู่เหมือนกันกับเธอซึ่งนั่นเนี่ยไม่เป็นผลดีแน่เธอเนี่ยจึงได้สืบตามหาตัวคริสให้เร็วที่สุดครับ และทางด้านของคริสและลิสเองนะครับในตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ได้มาถึงสถานที่ที่ลิสเนี่ยแวะเรียบร้อยแล้วเธอนะครับได้แวะเข้าไปในหุบเขาแห่งหนึ่งที่เธอเนี่ยจะสอนหนังสือเด็กๆอาทิตย์ละครั้งเพียงแต่ในวันนี้เนี่ยเธอเอาของขวัญวันเกิดมาให้เด็กนักเรียนของเธอนั่นเองครับส่วนคริสเองเนี่ยก็เข้ากับเด็กๆได้ดีมากเช่นกันเขาเนี่ยแสดงโชว์มายากลเสกของขวัญให้เด็กทำเอาลิสนะครับใจหวั่นไหวไปเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะครับก็ถึงเวลาไปต่อแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ต้องเจอกับฝนที่ตกกระหน่ำลงมาจนไม่สามารถผ่านเส้นทางนั้นไปได้ทำให้จำต้องแวะนอนพักในโรงแรมแห่งหนึ่งกันก่อนแล้วก็ออกเดินทางในเช้าวันต่อไปแทน และเมื่อทั้งคู่นะครับได้ไปถึงโรงแรมคริสเนี่ยก็ได้จัดการจุดไฟเตาผิงให้ลิสเนี่ยได้อบอุ่นร่างกายส่วนเขาเนี่ยก็เลือกที่จะไปนอนในรถโดยให้เกียรติลิสนอนในห้องได้อย่างสบายใจ และในตอนรุ่งเช้าทางด้านของแคลรี่นะครับเธอเนี่ยก็ได้เข้าประชุมเรื่องสัญญาณเตือนอาวุธนิวเคลียร์ตั้งแต่พื้นที่แคลิฟอร์เนียใต้ แอล เอ ถึงซานดิเอโกแล้วก็มีความแน่นอนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับนั่นเนี่ยทำให้เธอรีบจัดทีมออกค้นหาคริสให้ไวที่สุดไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตาม และทางด้านของผู้ก่อการร้ายเองก็ได้จับตามองความเคลื่อนไหวของแคลรี่อยู่ครับเมื่อได้เห็นว่าแคลรี่เนี่ยเคลื่อนไหวแล้วพวกผู้ก่อการร้ายเองก็รีบตามไปทันทีเพื่อหวังจะปิดชีพคริสจอห์นสันให้ได้ก่อนแคลรี่จะไปถึงกลับมาที่ฝั่งของคริสกับลิซกันบ้างครับในตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ได้นั่งคุยกันอย่างลงตัวจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยได้จูบแล้วก็จบลงกันที่เตียงครับ หลังจากนั้นนะครับลิสเนี่ยก็ได้เดินออกจากโรงแรมไปเพียงลำพังไม่นานนักแคลรี่เนี่ยก็ได้เข้ามาหาเธอพร้อมกับบอกเรื่องที่คริสเนี่ยจิตฟั่นเฟืองให้เธอได้ฟังทำให้เธอนะครับตกลงจะช่วยแคลรี่ในการจับตัวคริสโดยให้เธอเนี่ยใส่ยานอนหลับให้คริสกินซึ่งลิสเองเนี่ยก็รับยานอนหลับนี้มาแล้วก็เดินกลับเข้าไปในห้องครับเพื่อใส่ยานอนหลับเนี่ยให้คริสได้กินเพียงแต่เธอเนี่ยก็ทำไม่ได้เธอเนี่ยรักเขามากเหลือเกินไม่ว่าเขาเนี่ยจะจิตฟั่นเฟืองหรือเป็นตัวอะไรเธอเนี่ยก็ไม่สนใจอีกต่อไปแล้วเธอเนี่ยแค่ไม่อยากให้เขาตายก็เท่านั้น และฝ่ายคริสเองนะครับก็รับรู้ได้ถึงความรักของลิสเขาเนี่ยจึงได้มองออกไปรอบๆพร้อมกับเปิดเสียงทีวีให้ดังสนั่นเพื่อป้องกันไม่ให้แคลรี่ได้ยินเสียงของเขาจากเครื่องดักฟังครับ หลังจากนั้นนะครับคริสเนี่ยก็ได้หยิบแก้วน้ำอีกแก้วออกไปดื่มด้านนอกห้องเพื่อให้พวก เอฟ บี ไอ เนี่ยได้เห็นก่อนที่เขาเนี่ยจะกลับเข้ามาในห้องเพื่อบอกความจริงที่เขาเนี่ยมองเห็นอนาคตได้ให้ลิสฟังครับไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยจิตฟั่นเฟืองแต่อย่างใดซึ่งลิสเองเนี่ยก็รับกับเรื่องนี้ไม่ได้เพราะมันเหมือนกับว่าคริสเนี่ยจัดฉากเข้าหาเธอเช่นกันแต่สุดท้ายแล้วนะครับเธอเนี่ยก็ทำได้แค่ยอมรับมันเท่านั้น และไม่นานนักนะครับคริสเนี่ยก็ได้บอกให้ลิสเนี่ยหนีไปตามที่เขาบอกคือให้เธอเนี่ยรอสองนาทีก่อนเดินออกไปแล้วก็เปิดกระดาษที่เขาเขียนเอาไว้ให้อาจจะสักอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งและจะได้เจอกันใหม่ซึ่งลิสเองเนี่ยก็พร้อมที่จะรอเขาไม่ว่าจะนานสักแค่ไหนก็ตามที และเมื่อเวลานะครับได้ผ่านพ้นไปแล้วสองนาทีคริสเนี่ยก็ได้เดินออกจากโรงแรมไปก่อนลิสเพื่อรอให้แคลรี่เนี่ยตามเขาไปซึ่งแคลรี่เองเนี่ยก็เห็นเขาหลบหนีลงจากหุบเขาไปจึงได้ไล่ตามคริสกันต่อครับเพียงแต่ไม่ได้มีแค่แคลรี่ที่ไล่ตามเขาฝั่งของผู้ก่อการร้ายเองก็ไล่ยิงเขาอยู่เช่นกันแต่ด้วยความที่เขาเนี่ยมองเห็นอนาคตทำให้เขาเนี่ยหลบลูกกระสุนไว้ได้ทันครับ และทางด้านของลิสในตอนนี้นะครับเธอเนี่ยก็ได้เปิดดูกระดาษที่คริสเนี่ยเขียนเอาไว้ให้ก่อนจะวิ่งตรงไปที่รถของตัวเองแล้วก็ใส่เกียร์ให้รถเนี่ยวิ่งพุ่งตรงตกหุบเขาไปทางเดียวกันกับคริสครับและเธอเนี่ยก็ได้กระโดดลงจากรถก่อนจะตกลงไปพร้อมกับมัน และทางด้านของคริสนะครับในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้หลบรถที่ตกลงมาได้อย่างไร้รอยขีดข่วนเช่นเดียวกันกับที่เขาเนี่ยหนีพวก เอฟ บี ไอ ที่ตามจับเขาไว้ได้เช่นกันแต่เขาเนี่ยก็ต้องจนมุมเข้ากับแคลรี่นะครับที่มาดักรออยู่ด้านล่างก่อนแล้วแน่นอนนะครับว่าคริสเนี่ยรู้ว่าแคลรี่จะเจอเขาแล้วก็ไม่กล้ายิงปืนใส่เขาแน่นอน ไม่นานนักนะครับเสาที่รถเกี่ยวลงมาด้วยเนี่ยก็ได้พุ่งตรงตกลงมาทางที่ทั้งคู่ยืนอยู่ครับทำให้คริสเนี่ยรีบเข้าไปปกป้องแคลรี่เอาไว้แล้วก็โดนจับตัวขึ้นรถไปแทนแต่กลับกันนะครับลิสที่กำลังเดินไปตามถนนอยู่นั่นเองเธอเนี่ยก็ถูกผู้ก่อการร้ายเนี่ยจับตัวไปได้ซะแล้วครับ กลับมาที่ทางด้านของคริสครับในตอนนี้เนี่ยเขากำลังถูกจับมัดติดอยู่กับเก้าอี้และด้านหน้าเนี่ยก็มีทีวีเพียงเครื่องเดียวและเขาเนี่ยก็อยู่ภายในห้องสืบสวนของแคลรี่อยู่ครับเพื่อให้เขาเนี่ยได้มองอนาคตหาสถานที่วางระเบิดนิวเคลียร์ให้แต่แล้วนะครับอนาคตที่คริสเนี่ยมองเห็นก็คือเขาเนี่ยเห็นลิสนะครับถูกผู้ก่อการร้ายเนี่ยจับตัวไปแล้วก็มัดติดอยู่กับระเบิดอยู่ครับและเกิดการระเบิดขึ้นต่อหน้าต่อตาสื่อที่กำลังถ่ายทอดสดทำเอาตื่นกลัวทันทีที่เห็นว่าลิสเนี่ยกำลังจะตายครับ หลังจากนั้นนะครับคริสเนี่ยก็ได้ขอร้องให้แคลรี่เนี่ยพาเขาออกจากห้องนี้แล้วจะช่วยเหลือทุกอย่างฝ่ายแคลรี่เองเนี่ยก็ทำตามที่คริสขอเอาไว้ครับและเมื่อเขาเนี่ยออกมาจากห้องนั้นได้เขาเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับพวกตำรวจที่อยู่ในนั้นก่อนจะหลบหนีออกจากสถานที่ของ เอฟ บี ไอ ไปแล้วก็รีบวิ่งตรงไปยังสถานที่เกิดเหตุของลิสในทันทีโดยที่มีแคลรี่และตำรวจคนอื่นๆเนี่ยวิ่งตามเขาอยู่ครับ และแล้วนะครับคริสเนี่ยก็ได้มาถึงสถานที่เกิดเหตุก่อนที่ผู้ก่อการร้ายเนี่ยจะได้มาถึงและฝ่ายแคลรี่นะครับที่วิ่งตามมาได้ทันเธอเนี่ยเลือกที่จะเข้าไปคุยกับคริสแค่สองคนครับเพื่อถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำให้คริสนะครับเล่าให้แคลรี่ฟังว่าเขาเนี่ยเห็นอะไรเธอนะครับจึงได้ตกลงกับคริสว่าจะช่วยลิสจากผู้ก่อการร้ายเพราะเป็นเป้าหมายเดียวกันครับโดยการดักซุ่มโจมตีในเส้นทางที่ผู้ก่อการร้ายเนี่ยกำลังเดินทางมา และเมื่อวางแผนกันเสร็จแล้วนะครับก็ถึงเวลาดำเนินการตามที่วางแผนเอาไว้โดยที่คริสนะครับแกล้งทำเป็นถูกลูกน้องของผู้ก่อการร้ายเนี่ยยิงได้สำเร็จหลังจากนั้นนะครับทีมของแคลรี่เนี่ยก็จะยิงลูกน้องของผู้ก่อการร้ายทิ้งซะเป็นอันซื้อเวลาได้นิดนึงครับก่อนที่พวกเขานะครับจะวางแผนซุ่มโจมตีผู้ก่อการร้ายก่อนจะถึงเวลากดระเบิดโดยที่คริสนะครับเป็นคนวางแผนกลยุทธ์ทุกอย่างให้และแคลรี่เองเนี่ยก็เชื่อใจในตัวคริสไม่น้อยเลย และแล้วนะครับเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านไปทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ได้เข้าปะทะกันตามแผนที่วางเอาไว้เพียงแต่ฝ่ายผู้ก่อการร้ายนั้นนะครับมีจำนวนมากแล้วก็ยังคงไม่ปล่อยลิสออกมาอยู่ดีอีกทั้งยังพาลิสนะครับเดินลึกเข้าไปในตึกทำให้คริสกับทีมของแคลรี่เนี่ยเดินตามผู้ก่อการร้ายเข้าไปเพื่อช่วยลิสครับแล้วก็ผ่านเส้นทางกับดักระเบิดที่ผู้ก่อการร้ายเนี่ยติดตั้งเอาไว้แต่เพราะตาที่มองเห็นอนาคตของคริสได้นั้นเองทำให้เขานะครับช่วยเหลือทีมของแคลรี่ให้ผ่านไปได้โดยไม่โดนกับดักระเบิดเข้าครับจนเขาเนี่ยเข้าถึงตัวลิสแล้วก็ช่วยปลดระเบิดเอาไว้ได้สำเร็จ เพียงแต่ว่างานของคริสนะครับยังไม่จบเพียงแค่นี้พวกเขาเนี่ยยังไม่เจอระเบิดนิวเคลียร์ตามที่หากันเลยฝ่ายคริสนะครับเลยพยายามมองอนาคตอีกครั้งแล้วก็ได้รู้ว่าพวกเขาเนี่ยทำพลาดไปซะแล้วนิวเคลียร์เนี่ยถูกติดตั้งไปแล้วแล้วก็กำลังจะระเบิดขึ้นในตอนนี้คริสนะครับได้สวมกอดลิสเอาไว้แน่นก่อนระเบิดเนี่ยจะดังสนั่นขึ้นแล้วก็พรากชีวิตของพวกเขาไปครับ แต่แล้วจู่ๆนะครับคริสเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในตอนนี้นะครับเขาเนี่ยกำลังนอนอยู่ในโรงแรมหลังจากเพิ่งเสร็จกิจกับลิสไปนั่นนะครับก็เป็นเพราะว่าลิสเนี่ยทำให้เขามองเห็นอนาคตได้เกินสองนาทีและนั่นเนี่ยก็ทำให้เขาเลือกที่จะติดต่อหาแคลรี่ในทันทีครับเพื่อจะหยุดยั้งเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและเมื่อคุยกันเสร็จนะครับคริสเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปหาลิสเพื่อบอกลาเธอไปทำภารกิจให้เสร็จครับก่อนที่จะให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง ก่อนที่หนังนะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Next โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่ผมชื่นชอบเป็นอย่างมากทั้งๆที่เป็นหนังในปี สองพันเจ็ด นะครับแต่กลับทำออกมาได้ดีเกินคาดทั้งการวางพล็อตเรื่องและก็ฉากแอคชั่นต่างๆครับและในความจริงแล้วเนี่ยหนังเนี่ยได้เฉลยเอาไว้อยู่แล้วครับว่าในตอนที่ช่วยลิสจากผู้ก่อการร้ายนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คริสเนี่ยมองเห็นอนาคตตั้งแต่แรกแล้วเพราะหนังเนี่ยจะฉายให้เห็นถึงดวงตาของคริสก่อนจะดำเนินเรื่องต่อไปครับแต่ผมเนี่ยก็ไม่อยาก spoil ไปก่อนครับอยากให้ลุ้นแล้วก็ติดตามไปด้วยกันเรื่อยๆเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าถ้าหากเราเนี่ยมองเห็นอนาคตได้สองนาทีเพื่อนๆเนี่ยจะทำอะไรกันบ้างเหรอครับลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ หกจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนครับส่วน iwannatell score เนี่ยผมก็ขอให้ไปสักที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือที่ตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม Facebook กันแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็จิ้มเข้าที่ลิงก์เพจและลิงก์กลุ่มด้านล่างเลยเลยนะครับและก่อนจะจากกันไปถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย ไอวอนนาเทล เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ